สวัสดีค่ะ Welcome to mae yuwaree channel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ยุวรีสิพาพี่น้องมาปลูก มะอึค่ะ ปลูกฟักทองกันค่ะ Today I'm going to show everyone I go planting planting. Have a look what I got. นี่มันเป็น ไอ้นี่เป็นข้องสุดท้ายแล้วแม่ยุก็เลยกล้ามันมันบ่สุด แม่ยุก็เลยกล้ามักอึ กล้าเบี้ยฟักทองมาเพิ่ม เพื่อจะให้มันสุดคลองค่ะ มาเบิ่งกันเลยแม่ยุสิพาปลูก ต้องค่อยๆ เพราะว่ามันเบี้ยหน่อยอยู่พี่น้อง ปลูกงามๆ เบี้ยสวยไหม อันนี้เสริมเอามาเสริม เดี๋ยวปลูกเสร็จแม่ยุก็สิเอาขี้ไก่มาใส่ อยู่ใส่หลุมละสองต้นจ้ะ ขอขอ คอยเฮ็ดเพราะว่ามันมันเป็นเบี้ยอ่อนอยู่ รากก็สวยนะคะ ย่านเพิ่นหัก แม่ยุสิให้เบิ่งตัวที่เอา ตัวนี้ที่แม่ยุปลูกก่อน เนี่ย เดินนี่แม่นเบิดแม่ยุปลูกเบิดล่ะ ตัวปลูกก่อนมันจะเบี้ยเบี้ยมันจะมีใบคายมันแล้ว อันนี้มาปลูกเสริม เป็นคลองสุดท้ายแล้วค่ะมาปลูกเสริม โอ้ยตาแม่ค้ากันไอ้ตาแม่ยุก็ได้ <laughs> ล่ามล่ามไปหอดแม่ค้าแล้วพี่น้องเอ้ย ไอ้นี่ติด ไอ้แม่ยุไปขายปลาทูน้ำลูกเลย ว่ามันแต่เจ้าของเป็นแม่ค้า เอิง แม่ยุนั่นจักซ้ำใด ถึง อยากปลูกผักถึงไปซอยลูก ผักก็ปลูก เฮ็ดเบิดทุกอย่างล่ะเพื่อความอยู่รอด อืม จนนี้สิปานีต ทนุถนอม เพราะว่า มันยังต้นอ่อนคัก ก็เลยคอยเฮ็ด ระยะห่าง ไม่อยู่ว่าระยะห่างเม็ดหนึงล่ะแต่ว่าก็ ขี่อยู่ เอามาเสริมเอามาเสริม ตัวนี้ได้สีงามก่อน เพราะว่า หากเขากำลังเดิน มันต้นหน่อย คอยเฮ็ดคอยทำไป ชีวิตอยู่คนเดียวมันอิสระทำอะไรก็ได้ สบายสบาย โอ๊ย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 ลุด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  ความสุข ได้เฮ็ดน้ำหัวน้ำสวนน้ำแม่อยู่ก็มีความสุข เบิ่งสภาพโลด สภาพคนสวนเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง เปื้อน ดึงสายยางเพราะว่าแม่ยุยัง บ่มีน้ำหยด นี่ละ ขายมักพริกขายมักอื้อได้นี่ละแม่ยุสิซื้อทอมาเฮ็ดน้ำหยด มันสิได้ขายให้บ่บุมักอื้อก็ได้ฝันฝันความฝัน ทุกคนย่อมมีความฝันค่ะ ถ้าลงมือทำแล้วก็ได้ได้ขาย พริกไม่อยู่กับงามงามเด้อได้สองเดือนครบสองเดือนแล้ว เดี๋ยวแม่ยุสิพาไปเบิ่งอยู่มักพริก แม่ยุหดน้ำก่อนแล้วค่อยปลูก รดน้ำให้ชุ่ม หุ่นจักซุ่มคักบ่คักแล้วจน บวม โอ้ยคอยเฮ็ดให้ได้นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ยแม่อยู่บ่ได้มีแนวจิ้ม แดดเอ้ยอย่าแห้งเด้อมือนี่ ว่าต้นกล้าต้นกล้ามันอื้อไม่ยุ สิไหม ว่า มันยังอ่อนอยู่ ต้นกล้าอ่อน เดี๋ยวแม่ยุสิพาพี่น้อง เพราะว่ากลัวแม่ยุสิปลูกแล้ว อีกโดนแม่ยุสิพาพี่น้องไปเบิ่งมักพริก ไปเบิ่งไปเบิ่งสวนมักพริกแม่ยุก่อน สองเดือน พริกสองเดือนมาเบิ่งมาเบิ่งกันเลยค่ะพี่น้อง แม่ยุสิพาไปเบิ่งมักพริก หญ้า คนผู้เดียวเฮ็ดเวียกหลายอย่าง หญ้าก็ยังหก เดี๋ยวปลูกมะอื้อตัวนี้แล้วแม่ยุค่อยสิมาเสียหญ้าตัวนี้ นี่ค่ะ งามบ่สวนของพริกแม่ยุ เพราะว่า แดด มันสะท้อนแสงเนาะแม่ยุกันเลย นี่ค่ะ สวยงาม เดี๋ยวแม่ยุสิกลับหลังกล้องให้เบิ่ง งามงาม ล้างมือก่อน ตั้งกล้องไว้แป๊บหนึ่งล้างมือก่อน แม่ยุมีทุนแต่ แค่ซื้อทอมา เดินเดินทอมา รถมาหดบังพริก หดบังเออแต่ว่าบ่ทันมีทุน ซื้อทอมาเฮ็ดน้ำหยด ก็เลยต้องเฮ็ดจังซี่ไปก่อน นี่ที่แม่ยุปลูกแล้ว เดี๋ยวเอาฝุ่นขี้ไก่มาใส่ พาพายางพายางเบิ่งมืออึซะก่อน เบิ่งมืออึซะก่อนแล้วค่อยมาเบิ่งมือพริก ตัวนี้ตัวนี้มันได้ร่องเพิ่นเฮ็ดร่องให้ติดกันโพดแม่ยุก็เลย สิกบร่องลงไป เพราะว่าเครื่องมืออึมันยาวเนาะพี่น้อง นี่ ปลูกเสร็จแล้วอันนี้ยังบ่ทันหดน้ำอันนี้ ปลูกปลูกตัวนั้นแล้ว ซ้ำตัวนั้นแล้ว แม่ยุคอยสิมาหดเปิดเครื่องสูบน้ำ แม่ยุสิให้น้ำแล่น นั่นเป็นสายสายยางแม่ยุไอ้ นี่เพราะว่าแม่ยุมีอุปกรณ์อยู่แล้วเป็นสายยาง กับเครื่องสูบน้ำ แม่ยุเปิดน้ำมา น้ำก็จะไหลไปตามร่องนี่ แม่ยุปล่อยน้ำเขาร่องสุดพุ่นละ สุดเบิดเลย มือ หนึ่งกระป๋องได้หนึ่งพันต้นหนึ่งพันต้นก็ยังบ่สุดเพราะว่า ไอ้เนื้อที่มันบ่ทอกันเนาะ แม่ยุก็เลยได้กาเสริม ที่แม่ยุกำลังปลูก เนี่ยมาเบิ่งพริกแม่ยุบาน สองเดือน เต็มสองเดือนขนาดก็งามงาม แต่บ่มีไอ้นี่ลูกสาวแม่ยุบ่อยู่ก็เลยบ่ได้เก็บไปผัด ลูกสาวแม่ยุไปทำธุระ เนี่ย ตัวใดที่แม่ยุเอา ฟางคุ้มนะ หญ้าก็สิบ่หลายสิมีแต่ต้นข้าว แทรกขึ้นมาซ้ำนี่แหละพี่น้องต้นข้าวแทรกขึ้นมาก็ได้ เฮาก็ค่อยไอ้นี่ค่อยเฮ็ด ค่อยลกไป เฮ็ดไปเรื่อยๆลกไปเรื่อยๆสวยไหมนี่กำลัง กำลังเป็นหมาก ตัวมันงามกระโดกแล้วค่ะ ยังบ่ทันเสริมอาหารยังบ่ทันให้อาหารเสริมอีหยังเลยนี่ แม่ยุมีน้ำหมักขี้ปลาทู แม่ยุเฮ็ดเองเพราะว่าลูกสาวแม่ยุมา หนึ่งปลาทูขายเนาะ นี่ งาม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  อันนี้แม่ยุก็บ่ได้แต่ง เฮาไอ้นี่บ่มันบ่มีเวลามาแต่งเฮาต้องแต่ง เพื่อให้ อาหารขึ้นไปเลี้ยงหมากมันจะได้ดกๆค่ะ หญ้าเพิ่นก็บ่หลายปานใด ว่า ตัวที่แม่อยู่เฮ็ดบ่ทันนั่นจังหลาย ก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆนั่นล่ะคนผู้เดียวเนาะพี่น้องจะเป็นโลภมากอีหลีได้แม่อยู่ก็ได้ เพราะความอยากได้อยากมีค่ะบ่แม่นว่าโลภมากดอก อยากได้อยากมี อยากมีเงินมีทองคือหมู่เพิ่น สำหรับคลิปนี้แม่ยุวรีก็ขอฝากไว้แค่นี้ก็เนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แม่ยุวรี channel ในด้วยค่ะขอบคุณมากๆค่ะ